พี่อ้นสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พอดีว่าพี่ออกรถใหม่
เฮ้ยไปถูกหวยอะไรมาพี่
ก็ยอดขายดีไง เดือนนี้ได้หลายคัน
เหรอ ออกรุ่นอะไรมา
จอดอยู่ข้างหน้า
เฮ้ย
มันเป็นแบบน้ำผักน้ำแรงพี่ไงซื้อสดเลยนะ
อ๋อ เหรอ
ไปดูไหม อยากจะอวด นี่ขับดีมากเลยนะประหยัดน้ำมันด้วยใช่ยุคนี้เศรษฐกิจแบบนี้เนี่ย จอดอยู่ข้างหน้า
ว้าว
เป็นไง
Accord เลยเหรอพี่
สวยไหม
สวยสิ โอ้
เดี๋ยวโชว์เดี๋ยวโชว์
เออ
你说你美得像朵花，裙子短的没了边儿，但。
อ้าว ไม่ใช่ Accord เหรอ
ออกมา อะไรนะ
ไม่ใช่ Accord เหรอ
ออกใหม่ เนี่ยดีไหมอุ้ย
โอ้โห
สวยไหมนี่ดีนะเฮ้ยดี ไปก่อนนะ
ครับ โอ้โห